เหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ 261 คนก็เดินทางมาถึงไทยแล้วนะ เรียกว่าหลุดพ้นจากขุมนรกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาแล้ว มาเนี่ยหลากหลายประเทศนะคะที่มาเนี่ยให้คุณผู้ชมดูภาพพร้อมกัน บางคนบอกว่าเราไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้บ่อยนักนะ
โอ้
เนี่ยแต่ละคนหิ้วสัมภาระเดินเท้ากันเข้ามานะ ลงแพขนานยนต์เพื่อข้ามฝั่งแม่น้ำเมยมาไทย บริเวณท่าข้ามหมายเลข 28 บ้านช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากก็มีทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรอำนวยความสะดวกนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้หน่วยเฉพาะกิจราชมนูเนี่ยได้รับการประสานจากกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย หรือ DKBA บอกว่าจะมีการส่งเหยื่อค้ามนุษย์หลากหลายสัญชาติมาไทยเหยื่อค้ามนุษย์กลุ่มนี้เนี่ยมีทั้งที่หลบหนีออกมา มีกลุ่มที่ถูกเลิกจ้างจากสแกมเมอร์ในจังหวัดเมียวดี เพราะว่าเจอมาตรการไทยเราตัดไฟใช่ไหมตัดน้ำมันไม่ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
จากนั้นทั้งหมดค่ะไปขอความช่วยเหลือจาก DKBA ค่ะ ถามว่า 221 คนเนี่ย ขออภัย 261 คนเนี่ยมีสัญชาติไหนบ้าง ส่วนใหญ่เป็นชาวเอธิโอเปียนะคะ
เกินครึ่งเนาะ
138 คนนะเป็นเอธิโอเปีย แล้วก็ยังมีฟิลิปปินส์ เคนยา แทนซาเนีย บราซิล ปากีสถาน บังกลาเทศ เนปาล รวมถึงคนจีนก็มี ชาวจีนนี่มีอยู่ 10 คน แล้วทั้งหมดเนี่ยค่ะก็ถูกลำเลียงขึ้นรถบรรทุกทหาร 8 คัน มีรถฮัมวี่ติดปืนกลดูแลความปลอดภัยด้วย เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองผู้เสียหาย แล้วเดี๋ยวจะส่งกลับประเทศหลังจากนั้นขึ้นรถกันมาแล้วเนี่ยทั้งหมดก็เดินทางมาที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ไทยอำนวยความสะดวกนี่บางคนนี่เห็นไหมมีรอยยิ้มโบกไม้โบกมือนะ
ไม่รู้ว่ายังไม่อยากจะปักใจเชื่อผมอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายหน่อย
คุณมองว่ายังไง
เราไปบอกว่าเรียกเขาว่าเหยื่อเหยื่อเหยื่อเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาสมัครใจมาทำงานหรือเปล่าหรือเราไป romanticize ก็คือไปมอบบทเหยื่อให้เขาหรือเปล่าอย่าลืมว่าที่ผ่านมาทำอะไรกันเอาไว้บ้าง
มากมายนะ
หรือเขาอาจจะพยายามจะหนีแล้วแต่ก็ไม่รู้อ่ะหลายคนอาจจะใช้โอกาสช่องนี้เป็นช่องกลับบ้านหรือเปล่าแล้วใครส่งอีกอ่ะใครออกตังค่ากลับบ้านอ่ะส่งผลักดันกลับประเทศอ่ะ
เนี่ยตรงนี้หลายคนอยากรู้ว่าประเทศของเขาอ่ะจะรับผิดชอบไหม
ค่ะ
อ๋อ
จะมารับคนของเขากลับไปหรือเปล่าหรือว่าต้องอยู่ตรงนี้หรอ
เพราะอย่าคิดดูนี่เอธิโอเปียนี่ก็ประเทศที่ยากจนติดอันดับโลกถูกไหม
แล้วอยู่138คน
ถ้าอยู่ที่บ้านอาจจะไม่ได้มีกินมาอยู่ตรงนี้มีงานทำมีที่พัก
ใช่
พออยู่ไม่ได้เขาเล y off ก็กลับบ้านอ้าววันดีคืนดีบ้านเราเรียกเหยื่ออีกแล้ว
เออแล้วเขาบอกว่านี่อาจจะแบบมาเรื่อยๆอาจจะ 7,000 คนก็ได้นะ
เนี่ยตัว
เขาเห็นเขาพูดว่าเขาจะส่งวันละ500ไม่ใช่เหรอจนกว่าจะหมดเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณสักเป็นหลักหมื่นน่ะที่อยู่ที่ท่าขี้เหล็กอ่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี่ถือว่าเป็นล็อตแรก 261 คนนี่เป็นล็อตแรกคุณผู้ชม ทีนี้พอมาถึงที่หอประชุมแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปพูดคุยนะคะ สามารถพูดคุยกับบางคนได้เขาบอกว่าหลังจากหลุดพ้นขุมนรกออกมาแล้วเขาบอกอย่างนั้นนะ พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้างลองไปฟังหน่อยค่ะ
Yes, of course, they are the mafia. They are the killer.
There are the Mabra, there the electronic shocky. I'm not work this thing again and again. Now I went go to my country, Ethiopia. This is my feeling. Thank you.
เขาบอกแบบนี้คุณกฤษดา เห็นไหม
ก็ไม่รู้ผมเป็นพวกมองโลกแง่ร้ายอยู่แล้ว ผมเป็นคนที่แบบว่าเอาจริงๆโดนหลอกไปทำไมฝั่งนั้นไม่ส่งคืนประเทศเลย ส่งมาให้เราอีกเหมือนแบบเอาละข่าปราบปรามแล้วนะ อันนี้ไงผลงานช่วยส่งเขากลับประเทศด้วยอ้าวเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งเอากระดูกส่งกลับบ้านอีก
หลายคนคิดแบบนั้นหลายคนมีมุมมองแบบนั้นแต่ทีนี้ว่าในระหว่างที่การรับตัวพวกเขากลับมาเนี่ยผู้สื่อข่าวช่อง 7 HD ของเรานอกจากลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์นะไปสังเกตตามเนื้อตามตัว
ที่เขาบอกว่าโดนชงโดนช็อตน่ะจริงไหม
เขาบอกบางคนมีแผลเจ็บที่ขาบ้างหรือว่ามีคนนึงเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายทุบตีและทีนี้จากการสังเกตของทีมข่าว 7 HD นะคุณผู้ชมชาวจีนที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ยเดินทางกลับช่องทางนี้น้อยมาก
ก็เขาบ้านเขาติดกันอยู่ทางนู้นนะข้างบนน่ะเมียนมาเขาก็ขึ้นข้างบนเขาก็จีนแล้ว
เขาก็อย่างที่คุณกฤษดาบอกนั่นแหละถูกเลยมีแนวโน้มว่าอาจจะเดินทางไปกัมพูชาขึ้นไปทางมณฑลยูนนานแล้วก็กลับประเทศเขาหลายคนก็เลยบอกอ้าวคนจีนมีอยู่เยอะแล้วทำไมไม่มากับกลุ่มนี้ทำไมมาด้วยแค่หลักสิบล่ะเป็นเพราะอะไรนี่ นอกเหนือจากนั้นนะคะคุณกนวีสืบแสงสสพรรคเป็นธรรมก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์บอกว่าน่าจะเหลือเหยื่อประมาณหลักหมื่นคนเพราะว่ามีหลายแก๊งที่ตั้งอยู่แล้วก็พบข้อมูลหัวหน้าแก๊งบางคนเนี่ยหนีขึ้นเหนือไปทางรัฐฉานและพบว่าบางส่วนย้ายฐานไปพญาตองซูค่ะ
นี่แหละมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะวนเวียนกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตราบใดก็ตามถ้าเราตัดน้ำตัดไฟถ้าพูดตรงๆดีสะดุดจริงๆแต่การสะดุดของเขาไม่ได้หมายความว่าเขาจะล้มนะฮะเพราะว่าเขาลงทุนไปเยอะ
ทางด้านคุณอ้วนนะคะรองนายกภูมิธรรมบอกว่ายังมีเหยื่ออีกประมาณสัก 7,000 คน
ค่ะ
รอส่งมาไทยเดี๋ยวหลังจากนี้ยังไงต่อเดี๋ยวจะมีการประสานประเทศปลายทางให้มารับตัวได้โดยตรงเลย
เช่นมาจากเอธิโอเปียก็ประสานเอธิโอเปียคุณจะส่งกลับไหมคุณก็ออกตังค์ให้คุณคนเอธิโอเปียคุณกลับบ้าน
มาเลย เอาเครื่องบินมารับทีเดียวไปเลยและคุณอ้วนบอกว่าสถานเอกอัครราชทูตต่างๆเนี่ยได้ประสานยืนยันพร้อมรับตัวพลเมืองของเขากลับประเทศแล้ว
แล้วคราวนี้รู้สึกว่าพอข่าวหนาหูว่าทางฝั่งเมียนมาโดนตัดไฟโดนตัดไม่ให้ส่งน้ำมันไปแล้วเนี่ยก็ย้ายกันไปอยู่แถบกัมพูชาถูกไหม แล้วยังไงคราวนี้ก็ต้องไปเข้มงวดทางกัมพูชากันแล้ว
ก็ลงพื้นที่ไปอรัญญประเทศสระแก้วนะไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะกำชับเลยนะคุณอ้วนบอกออกแบบเสาใหม่ไม่ต้องหันไปทางกัมพูชาลดความสูงลงด้วยแล้วก็ไปดูจุดที่มีการตัดสายเคเบิลต่างๆด้วยนะคะคุณผู้ชมไปฟังเสียงคุณอ้วนหน่อย
ก็
ถ้ารู้ว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับตึกที่กระทำความผิดเราจัดการเลย แล้วก็คงต้องสาวไปถึงเจ้าของสายหรือต้นต่อสาย ถ้าหากว่าเป็นของสายใดแล้วไม่ได้ดำเนินการตามคำสั่งที่เราได้บอกก็เราก็ถือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
จริงๆเราส่งผู้สื่อข่าวไปฝังตัวอยู่ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากเคารพธงชาติจะพาไปดู